มาดูอีกเรื่องหนึ่งครับท่านผู้ชมข่าวสารทางเทคโนโลยีทางการแพทย์นะครับถอดรหัสพันธุก,กรรมท่านผู้ชมคุม้นไหมฮะคำนี้แต่ว่าถ้าพูดแบบคาศัพท์ทางการเลยเนี่ยเขาเรียกว่าการแพทย์จีโนมิกส์คำนี้อาจจะเคยได้ยินผ่านหูกันนะครับก็เรียกว่าเป็นการนําเทคโนโลยีมาใช้อ่านลําดับสารพันธุก,กรรมนะครับนำะนะไปสู่การวินิจฉัยโรคติดตามอาการแล้วก็ให้การรักษาที่ตรงจุดด้วยนะครับก็จะช่วยเพิ่มโอกาสการรอดชีวิตได้ ล่าสุดท่านผู้ชมอันนี้ถือว่าเป็นข่าวสําคัญเลยนะฮะในวงการแพทย์ของประเทศไทยเพราะว่าโรงพยาบาลบำรุงลาดครับลงนามความร่วมมือกับผู้นําด้านจีโนมิกส์ของจีนนะครับเพื่อยกระดับการรักษาผู้ป่วยให้ดียิ่งขึ้นนะครับนี่เขา MOU กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งโรงพยาบาลบำรุงลาดในฐานะที่เป็นผู้นําด้านการบริบาลสุขภาพระดับโลกและผู้นําด้านการแพทย์จีโนมิกสในประเทศไทยนะครับ เห็นความสำคัญในการพัฒนาองค์ความรู้ในเรื่องการแพทย์จีโนมิกส์ก็เลยร่วมมือกับบริษัท BGI เซนเจอร์จำกัดนะครับ BGI เซนเจอร์เนี่ยเป็นบริษัทชั้นนําด้านจีโนมิกส์ของจีนครับสำนักงานใหญ่เขาอยู่ที่เขตหยานเทียนเมืองเซนเจอร์นะครับแล้วก็จะมีบริษัท b a n g k o จีโ n มิกส์อินโนเวชันจำกัดมหาชนซึ่งก็เป็นบริษัทในเครือของ BGI GROUP เนี่ยแหละครับท่านผู้ชมฮะโดยโรงพยาบาลบำรุงราษครับ เป็นผู้บุกเบิกด้านจีโนมิกส์ของประเทศไทยนะครับเปิดตัวสถาบันบำรุงราชจีโนมิกส์ไปแล้วเมื่อกุมภาพันธ์ปีที่แล้วนะครับ2566ซึ่งความร่วมมือกับ BGI Group ในครั้งนี้เนี่ยก็เรียกว่าจะมาช่วยต่อยอดองค์ความรู้ด้านเวชศาสตร์เป็นเวชศาสตร์จีโนมิกส์นะฮะนำไปสู่ความก้าวหน้าทางการแพทย์ในด้านต่างๆครับ ดรหวังเจียนครับท่านนีนะ้เป็นผู้ร่วมต่อตั้งแล้วก็ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท BGI Group นะครับบอกว่าปพิกิตรอย่างยิ่งครับที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาการศึกษาและงานวิจัยให้กับโรงพยาบาลบำรุงราษครับแล้วก็มั่นใจด้วยนะครับว่าความร่วมมือนีนะ้จะก่อให้เกิดประโยชน์ทางวิชาการ งานวิจัยทางการแพทย์นะครับเพิ่มประสิทธิภาพทางการแพทย์ให้ดียิ่งขึ้นด้วยทาง BGI เนี่ยเขาหวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับว่าจะมีโครงการอื่นๆร่วมกันอีกในอนาคตรครับนี่เป็นงาน MOU นะครับก็ถือว่าเป็นการสําคัญที่จะนําการแพทย์จีโนมิกส์เนี่ยมาเชื่อมโยงกับการดูแลรักษาผู้ป่วยเพื่อส่งเสริมดูแลสุขภาพนะฮะแล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนได้อย่าง,ย,าง,ย,างยั่งยืนนะครับแล้วก็สร้างเครือข่ายทางด้านการวิจัยทางการแพทย์จีโนมิกส์ ที่เข้มแข็งในระดับสากลต่อไปด้วยนะครับการนำอัปเดตเรื่องนี้มาให้ได้ติดตามกันนะครับ